ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษในการใช้กรรมในทุกๆเขตแดน เหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขารุกขเทวดานางไม้ทั้งหลายเหล่าเทพเทวาเทพเซียนทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าผู้บำเพ็ญนักบวชนักพรตฤาษีดาบสทั้งหลาย ชาวบางบทชาวลับแลเจ้าสำนักเจ้าลัทธิเจ้านิกายเกจิอาจารย์จอมขมังเวททั้งหลายภาคมืดภาคมารทั้งหลาย เหล่าคู่กรณีกรรมเหล่าเจ้ากรรมนายเวรนะของสรรพสัตว์ทั้งหลายในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมินะในทั่วทั้งสังสารวัฏ แล้วก็เหล่า ลูกหลานบริวารครอบครัวตระกูลพ่อแม่บุพการีสามีภรรยา นะพี่น้องวงวานทั้งหลายลูกศิษย์ สาวกหรือว่าครูบาอาจารย์ที่ยังไม่ตรงต่อเนื้อหาพระธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น นะไม่ว่าจะหมู่หนึ่งเหล่าใดนะในทุกแว่นแคว้นดินแดนที่เคยสัมพันธ์กันมา น้อมใจถวายมหาสังฆทานและขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย หมู่เหล่าแห่งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ตลอดจนถึง บริวารที่พ่วงพันสัมพันธ์กันมาทั้งหลาย ทั้งในภาคหยาบก็ตาม ภาคทิพย์ก็ตาม ในทุกๆภาคส่วน ในทุกภพทุกชาติ ทุกกันทุกกับ ทุกพุทธันดร ขอน้อมถวาย ซึ่งมหาสังฆทาน จตุปัจจัยทายทานทั้งหลาย อธิวาสนาบารมีทั้งหลาย คีลานเภสัชทั้งหลาย ขอน้อมถวาย แด่คุณพระรัตนตรัย แด่องคุณพุทธ มหาพุทธ พระโพธิสัตว์ พระมหาโพธิสัตว์ พระปัจเจกพุทธ พระมหาปัจเจกพุทธ พระอรหันต์ พระมหาอรหันต์ อริยเจ้า อริยสงฆ์ อริยบุคคลทั้งหลาย องค์มหาบารมีทั้งหลาย ทุกๆภาคส่วน หน่อเนื้อพุทธางกูล ทั้งหมดทั้งสิ้น จะกี่ยุคกี่สมัยก็ตาม กี่พุทธันดรก็ตาม ข้าพเจ้า ขอน้อมถวาย ทั้งหมดทั้งสิ้น ทั้งในภาคหยาบ และภาคทิพย์ทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ขอโปรดทรงรองรับ ในมหาสังฆทาน แห่งข้าพเจ้าทั้งหลายณ การบัดนี้ด้วยเทอญ และด้วยผ้าไตรจีวรทั้งหลายเหล่านี้ <coughs> ขอให้องค์มหาบารมีทั้งหลาย ทรงโปรดเป็นประธาน ในการสละออกบวช แห่งหมู่เหล่าข้าพเจ้า และบริวารทั้งหลาย จิตยานทั้งหลาย ตลอดจนถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ในทุกภพทุกชาติ ทุกกันทุกกัป ทุกพุทธันดร นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป <coughs> ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย บริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย และบุพการีผู้มีคุณทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ทุกชีวิตจิตวิญญาณ พึงมีส่วน ในการถวายมหาสังฆทาน ของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ในครั้งนี้ และในทุกๆครั้ง ที่ผ่านมาตั้งแต่อดีต หรือจะมีต่อไปในอนาคตก็ตาม ขอให้มีส่วนในทั่วกัน ไปตลอดกาลนานเทอญ โส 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 ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน กรรมใดๆที่เจ้ากรรมนายเวร หรือลูกหนี้กรรมทั้งหลาย พ่อแม่บุพการี ผู้มีคุณทั้งหลาย คนในครอบครัววงศ์ตระกูลทั้งหลาย ลูกหลานบริวาร ญาติสนิทมิตรสหาย ลูกศิษย์สาวกทั้งหลาย ปวกมดแมลง สัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย จะภพหนึ่งภูมิใดก็ดี ที่เคยสัมพันธ์กันมา ในทุกยุคทุกสมัย ในทุกแว่นแคว้นดินแดน และเคยมีส่วนเกี่ยวข้อง สัมผัสสัมพันธ์ต่อหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ด้วยท่าที่ไม่บริสุทธิ์ มีเจตนาแอบแฝง มีวาระซ่อนเร้น การแกล้งรังแก มุ่งร้ายทำร้ายทำลาย การวางยาพิษยาเบื่อ ยาแฝดยาสั่ง การเข่นฆ่าประหัตประหาร การกักขังหน่วงเหนี่ยว การผูกมัดพันธนาการ การข่มขืนขืนใจ การเบียดเบียนทรมาน พยาบาทอาฆาต <coughs> จองเวรจองกรรม ตามราวีรังควาน เป็นไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม ความหลอกลวง การบิดเบือน การทรยศหักหลัง การฉ้อโกง การใส่ร้ายป้ายสี การโยนความผิด ติฉินนินทา สร้างเรื่องสร้างราว การดูถูกเหยียดหยาม การแข่งแย่งแข่งขัน การแย่งชิง การสะกดการครอบงำ การปิดกั้นปิดบัง ฉุดรั้งหน่วงเหนี่ยว สร้างเงื่อนไขในการบีบคั้นกดดัน การข่มขวัญ หรือเคยกระทำคุณไสยมนต์ดำ ทำของ ใช้เวทมนต์คาถาอาคม อิทธิฤทธิ์ฤทธิเดช พลังอภิญญา ตบะฌานญาณทั้งหลาย ในการสะกดเป็นบริวาร เป็นทาสรับใช้ มุ่งเอาต่อทรัพย์สิน แรงงาน หรือในการทำร้ายทำลาย การเบียดเบียนในทุกรูปแบบ กรรมที่เคยเบียดเบียน เอารัดเอาเปรียบ กระทบกระทั่ง การทะเลาะเบาะแว้ง ขัดแย้ง การล่วงเกินล่วงละเมิด การสร้างความเดือดร้อนรำคาญ จ้องแสวงหาผลประโยชน์ อย่างไม่เหมาะไม่ควรทั้งหลาย การปิดกั้นปิดบัง กีดกันขัดขวาง ต่อสิ่งดีงามทั้งหลาย ต่อทางรอดทางแก้ทั้งหลาย ต่อวิกฤตการณ์ <coughs> ต่ออุปสรรค ต่อปัญหา ต่อความขัดแย้ง ต่อความยากลำบากทั้งหลาย ในการอยู่อาศัย ในการดำเนินชีวิต ในการอยู่ร่วมกัน ในการทำงานร่วมกัน ในหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆ ในฐานะอันเป็นสมมุติทั้งหลาย การขับไล่ไสส่ง การละเลยละทิ้ง การบีบบังคับขู่เข็ญ การบีบคั้นกดดัน ในการเป็นการอยู่ ทำให้อยู่ยากอยู่ลำบาก ก่อให้เกิดความหวาดกลัวหวาดผวา คับแค้นใจ อึดอัดกาย ต่างๆนานา กรรมที่เคยใช้อำนาจหน้าที่ ใช้กฎหมู่กฎหมาย เล่ห์กลทั้งหลาย เงื่อนไขข้อจำกัดทั้งหลาย ในการเบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบ สร้างความไม่ชอบธรรม เพื่อตักตวงผลประโยชน์ ให้แก่ตนเองและพวกพ้องโดยมิชอบ ตลอดจนถึง อกุศลกรรมทั้งหมดทั้งมวล ที่เคยกระทำต่อข้าพเจ้าทั้งหลาย เอาไว้ทั้งหมดทั้งสิ้น ที่เคยกระทำต่อข้าพเจ้าทั้งหลาย หรือกระทำต่อกันและกันไว้ จะด้วยกายวาจาใจก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นผู้ถูกกระทำ ผู้ถูกกระทำ หรือมีส่วนร่วม ในกรรมทั้งหลายก็ตามที ไม่ว่ากรรมนั้น จะรุนแรงแค่ไหนก็ตาม ในทุกกรณีกรรม ในทุกลักษณะกรรม ที่มีมาในทุกภพทุกชาติ ทุกกันทุกกับ ทุกพุทธันดร ต่อทุกๆภาคส่วน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอยกโทษ ให้อโหสิกรรม ในทุกๆกรณีกรรม ต่อทุกรูปทุกนาม ทุกชีวิตจิตวิญญาณ อย่างหมดจิตหมดใจ เพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรม ต่อกันและกันอีกต่อไป และกรรมใดๆก็ตาม ที่ข้าพเจ้า ได้ล่วงล้ำก้ำเกิน ประมาทปรามาส ดูถูกเหยียดหยาม กดขี่ข่มเหง กลั่นแกล้งรังแก ทำร้ายทำลาย เข่นฆ่าประหัตประหาร เบียดเบียนทรมาน จองเวรจองกรรม เอารัดเอาเปรียบ ต่อสังสารวัฏ แห่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย มาทั้งหมดทั้งสิ้น ทั้งที่เอ่ยถึงแล้วก็ดี หรือยังไม่ได้เอ่ยถึงก็ดี ที่เคยกระทำต่อทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ และทุกภพทุกชาติ ทุกกันทุกกัป ทุกพุทธันดร ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออโหสิกรรม ต่อทุกรูปทุกนาม ขอให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณ พึงได้โปรดยกโทษ อโหสิกรรม ต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น แต่ด้วยกายวาจาใจก็ดี ขอให้กรรมทั้งหลาย พึงเป็นอโหสิกรรม นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป <coughs> ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน ความหลงยึดติด ความหลงตั้งเอา ทิฏฐิมานะ ความพยาบาทอาฆาตแค้น จองเวรจองกรรม การผูกพยาบาททั้งหลาย ความยึดติดต่อสรรพสิ่ง สรรพธาตุสรรพธรรมทั้งหลาย ขอถอดถอน ตัณหาความอยากดีทั้งหลาย ทั้งทางโลกและทางธรรม ความโลภความไม่พอทั้งหลาย ความลังเลสงสัย ความอิดออดอ้อยส้อย ต่อพระสัจธรรม และการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี ตลอดจนถึง เหตุปัจจัยทุกสิ่งทุกอย่าง ที่จะนำพาข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้ต้องกลับไปหลงวกวน หลงสร้างเวรสร้างกรรม หลงเบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบ ต่อสังสารวัฏ แห่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย หรือต่อผู้โปรดด้วยกันเองก็ตาม ขอส่งคืน ทุกสิ่งทุกอย่าง สู่สุญญตา ทั้งหมดทั้งสิ้น นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป หากข้าพเจ้าทั้งหลาย จะมีเหตุและปัจจัยใดๆก็ตาม ที่ทำให้ต้องหลงไป ใช้ที่วาสนาบารมี ในทางที่ผิด ในการก่อกรรมทำเข็ญ ต่อเวรต่อกรรม เป็นทุกโทษ แก่สังสารวัฏ แห่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย หรือก่อให้เกิดความยืดเยื้อยาวนาน ติดพันผูกพัน ในการหลงวกวน หลงยึดติด ไม่ได้เป็นไป เพื่อความคลี่คลายสว่างไสว ในพระสัจธรรม ไม่ว่าจะโดยเจตนาหรือไม่ก็ตาม หรือโดยการถูกครอบงำ ถูกบังคับชักจูง ถูกหลอกลวง โดยภาคส่วนอื่น หรือภาคมืดภาคมารก็ดี ในทุกลักษณะ ทุกกรณี ก็ขอให้ล้มเหลวลง โดยทุกประการเทอญ และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอประกาศชดใช้หนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย ต่อทุกดวงจิต ต่อเจ้ากรรมนายเวร ลูกหนี้กรรมทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร ของทุกหมู่เหล่า ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ด้วยที่วาสนาบารมี ที่มีต่อพระสัจธรรม ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย และที่มีต่อการโปรดสัตว์ อย่างกว้างขวางไร้ขอบเขต ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย ขอชดเชยชดใช้ ด้วยการบวชการสละ ด้วยการเกื้อกูล ต่อสังสารวัฏ ต่อพระศาสนา ด้วยมหาสังฆทาน ในทุกๆครั้ง ที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น ตลอดจนถึง บารมีในทุกๆทัศ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยสั่งสมมา ในทุกภพทุกชาติ และให้มีส่วน ในการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี ที่เคยมีมาในทุกยุคทุกสมัย ในทุกๆพุทธันดร ขอให้มีส่วนในทั่วกัน ไปตลอดกาลนานเทอญ อโหสิ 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 โส โสโส